ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจพื้นฐานเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยคิดที่จะวางรากฐานตัวเองสักเท่าไหร่หรอก คนส่วนใหญ่อะมักที่จะเน้นไปที่แบบรวยเร็ว รวยไว ขอแค่เทคนิคอะไรก็ได้ที่มันทำเงินได้ไว แค่นั้นพอแล้ว เชื่อไหมว่าอะไรที่มันง่ายเนี่ยแหละ อะไรที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไปเนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่เขาทิ้งมันไปเลย และมันสำคัญมากในการเทรด เพราะว่าการสร้างพอร์ตอะมันก็เหมือนกับการสร้างบ้านหลังหนึ่งแหละครับ ถ้าเราอยากสร้างบ้านสักหลัง เราอยากเห็นบ้านของเราเป็นแบบไหนกันล่ะ ระหว่างบ้านที่ใช้เวลาวางรากฐานอย่างดีเลย โครงสร้างพื้นฐานแบบแน่นมาก แต่ใช้เวลาในการสร้างนานหน่อย ตั้งแต่แบบเตรียมดินเลยอย่างดีเลย ตอกเสาเข็มแบบจนแน่นเลย การขึ้นโครงสร้างบ้านเนี่ยขึ้นแบบปราณีตเลย กับบ้านที่เน้นสร้างไว ดินไม่ต้องเตรียมเลย เสาเข็มไม่จำเป็นต้องตอก ขอแค่รีบขึ้นโครงสร้างแล้วรีบตกแต่งให้มันดูสวยๆไวๆ ไม่สนพื้นฐานอะไรมากมาย รีบๆสร้าง เพราะว่าอยากจะรีบเข้าไปอยู่แบบใจจะขาดแล้ว ถ้าเป็นบ้านเราจริงๆอ่ะคำถามคือเราอยากได้บ้านแบบไหนกัน ระหว่างแบบบ้านที่พร้อมรับกับทุกปัญหาที่จะเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าโครงสร้างอ่ะดีมาก กับบ้านที่แบบแค่ลมพัดมันก็จะปลิวอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าใครหลายคนส่วนใหญ่ในที่เนี้ยจะเลือกกันแบบแรกจริงไหมครับ นี่แค่เทียบขนาดพอร์ตกับบ้านเท่านั้นนะครับ ถ้าลองเปลี่ยนมาเทียบกับคอนโดที่มันใหญ่มากขึ้นแทนล่ะ ซึ่งถ้าเราไม่สนใจพื้นฐานหรือรากฐานอะไรเลย เน้นสร้างให้มันเสร็จไวสวยหรูเมื่อดูจากข้างนอก จะได้รีบเข้าอยู่กัน ลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่ามันเสร็จจริงอะเรากล้าที่จะเข้าไปอยู่ไหมเรากลัวมันจะถล่มลงมาไหมพอร์ตการลงทุนก็เหมือนกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจพื้นฐานเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยคิดที่จะวางรากฐานตัวเองสักเท่าไหร่หรอก คนส่วนใหญ่อะมักที่จะเน้นไปที่แบบรวยเร็ว รวยไว ขอแค่เทคนิคอะไรก็ได้ที่มันทำเงินได้ไว แค่นั้นพอแล้ว คนส่วนมากที่คิดแบบนี้เมื่อเขาเจอปัญหาเข้าไปเล็กน้อยอะไอสิ่งที่เขาคิดว่าอยากไปไวอะไปเร็ว มันไปไวไปเร็วจริงนะ แต่มันไปในทางกลับกันก็คือแบบพร้อมที่จะถล่มไวถล่มเร็ว แล้วก็พังลงไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งเทรดเดอร์มือใหม่อะมักจะประสบกับปัญหาเนี้ยซะส่วนใหญ่เลยล่ะครับทั้งที่เพิ่งเข้ามาตลาดนะ แต่กลับไม่สนใจการสร้างพื้นฐานเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เขาอะมักจะมุ่งเน้นไปหาเทคนิคที่มัน chic chic cool cool เท่ๆหรือที่มันเข้าใจยากๆหน่อยอะเพราะเขาคิดว่าอะไรที่มันดูแบบเท่ chic chic cool cool หรือชื่อที่ไม่คุ้นหูอะหรืออะไรที่มันดูยากอะมันจะพาให้เขาอะไปได้กำไรที่เยอะสำเร็จไวขึ้น แต่สุดท้ายแล้วอะเขาเหล่านั้นอะเมื่อเจอปัญหาเข้ามาสักอย่างหนึ่งเนื่องจากความที่พื้นฐานเขาไม่แน่นพอ เมื่อมันเจอกับปัญหาเข้ามาหน่อยหนึ่งที่มันแก้ไม่ได้อะซึ่งพอเขาแก้ไม่ได้อะมันจะทำให้ทุกอย่างที่เขาเริ่มต้นมาพังทลายลงอย่างไว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการสร้างพอร์ตการลงทุนหรือการสร้างบ้านก็ตามนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่มันเหมือนกันเลยคือพื้นฐานที่ดีและรากฐานที่ดี ซึ่งพื้นฐานและรากฐานที่สำคัญที่สุดในการเทรดเลยนะผมจะบอกว่ามันคือทฤษฎีที่มันง่ายมาก ซึ่งทุกคนรู้จักแต่หลายคนมักจะมองข้ามนั่นคือทฤษฎีดาว ซึ่งคนส่วนใหญ่มักมองว่ามันง่าย เขาก็เลยมองข้ามมันไป เขาคิดว่ามันง่ายมันเลยทำเงินให้กับเราไม่ค่อยได้ แต่เชื่อไหมว่าอะไรที่มันง่ายเนี่ยแหละ อะไรที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไปเนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือจิ๊กซอว์ ตัวหนึ่งที่เขาทิ้งมันไปเลย และมันสำคัญมากในการเทรด เพราะงั้นผมอยากฝากมือใหม่ทุกคนนะครับลองศึกษาและฝึกฝนทฤษฎีดาวนี้ดูกัน เพราะไม่ว่าเราจะเจอกี่ปัญหาทฤษฎีดาวเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนยาพาราแหละครับที่รักษาได้ทุกโรครักษาได้ทุกปัญหา ซึ่งถ้าเราเข้าใจมันจริงๆพอร์ตเรามันจะโตแบบยั่งยืนเลย แล้วครั้งหน้าผมจะมาสอนทฤษฎีดาวง่ายๆฉบับมือใหม่ที่ใช้ได้จริงและ work มากให้กับทุกคนต่อไปนะครับ